ถือว่าเป็นข่าวร้ายรับปีใหม่ 2564 ของแฟนๆ ของ 7 หนุ่มจากรายการบริษัทฮาไม่จำกัด ที่เพิ่งสูญเสียสมาชิกคนสำคัญอย่างโรเบิร์ตสายควันไปเมื่อปีที่แล้ว พอเปิดปีใหม่มาก็เจอมรสุมกระหน่ำซ้ำเติมที่หนักกว่าเก่า เพราะจู่ๆรายการบริษัทฮาที่แต่เดิมจะประกอบไปด้วย นุ้ยเชิญยิ้ม ตั๊กบริบูรณ์ บอลเชิญยิ้ม แจ๊สชวนชื่น ค่อมชวนชื่น และเหน่งเชิญยิ้ม ซึ่งมีรูปแบบรายการเป็นการเชิญแขกรับเชิญมาร่วมเล่นละครกับทีมพิธีกรตลก ซึ่งก็สร้างสีสันและสร้างความฮาได้เป็นอย่างมาก แอดเป็นคนหนึ่งที่เป็นแฟนคลับของรายการนี้ ชอบตรงที่เป็นตลกมุกสด ปังบ้างแป๊กบ้าง เหมือนเพื่อนเล่นฮาๆกัน ไม่ได้เล่นจริงจังตาม dialogue เป๊ะๆ เป็นรายการตลกที่ทันสมัยไวต่อเหตุการณ์ และคิดว่าคงมีฐานคนดูอยู่ไม่น้อย แต่จู่ๆก็มีข่าวกระเซ็นกระสายมาจากคนในแวดวง ว่าบริษัทฮาได้ยุติรายการไปแล้ว โดยมีการเปลี่ยนพิธีกรแทบยกชุด เหลือแค่เพียงนุ้ยเชิญยิ้มที่ยังอยู่ นอกนั้นไปหมด ไม่ว่าจะเป็นบอล นาคอม ตั๊ก หรือว่าแจ๊ส แถมยังมีการเปลี่ยนชื่อรายการ และมีการเปลี่ยนเวลาออกอากาศ จากช่วงเย็นวันเสาร์มาเป็นช่วงเช้าวันอาทิตย์ตอน 10 โมงแทน แอดรู้สึกสงสัยเลยเข้าไปตามข่าวยังสื่อต่างๆ ก็พบว่าหน้า Facebook ของรายการบริษัทฮาไม่จำกัด ได้เปลี่ยนชื่อเป็นฮาไม่จำกัดทั่วไทยแทน และได้มีทีเซอร์รายการรูปแบบใหม่ เพลงประจำรายการใหม่ พร้อมกับพิธีกรชุดใหม่ที่ประกอบไปด้วย นุ้ยเชิญยิ้ม จตุรงค์มกจก เจี๊ยบเชิญยิ้ม ชูศรีเชิญยิ้ม โดยมีแขกรับเชิญเทปแรกเป็นบี้สุกฤษฎิ์ และเว็บไซต์ข่าวของ Bright Today ก็พาดหัวข่าวตัวเบ้อเร่อว่า โละยกแก๊งบริษัทฮาไม่จำกัด เปลี่ยนรูปแบบรายการพร้อมเปิดตัวพิธีกรใหม่กับเนื้อข่าวสั้นๆ แค่ว่าทำเอาบรรดาแฟนรายการถึงกับเซ็ง เมื่อบริษัทฮาไม่จำกัด ได้เปลี่ยนรูปแบบรายการใหม่ เป็นชื่อรายการว่าฮาไม่จำกัดทั่วไทย แถมยังโละผู้ดำเนินรายการยกแก๊งและเปลี่ยนเป็นเซตใหม่ทั้งหมด โดยที่ไม่มีเนื้อข่าวหรือรายละเอียดอะไรมากไปกว่านี้ อาจจะเป็นเพราะเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นสดๆร้อนๆ แอดไป search หาข่าวจากแหล่งไหนก็ไม่มี มีแต่สองแหล่งที่ว่านี้เท่านั้น เลยเอามาประติดประต่อกัน จนพอจะสรุปได้ว่า รายการบริษัทฮาได้ปิดตำนานลงไปแล้วอย่างแน่นอน รายละเอียดอื่นๆ เราคงต้องติดตามการออกมาชี้แจงของผู้ที่เกี่ยวข้องต่อไป ซึ่งก็เป็นที่น่าเสียดายที่ต่อไปนี้ เราจะไม่ได้เห็นแก๊งกวนๆแก๊งนี้มาคอยให้ความสนุกสนานเฮฮากับเราทุกเย็นวันเสาร์อีกแล้ว อันที่จริงแล้วแม้จะได้ชื่อว่าเป็นรายการตลกที่ดูแล้วฮามากๆในยุคนี้ แต่เรื่องราวของรายการมันก็ไม่ค่อยตลกเท่าไหร่นัก นับตั้งแต่ต้องเด้งออกจากผังรายการของช่อง 9 แบบสายฟ้าแลบเมื่อเดือนกรกฎาคม 2560 หลังจากออกอากาศมาแล้ว 2 ปี ก่อนที่จะได้ย้ายบ้านใหม่มาที่ช่องวัน และได้สร้างความสนุกสนานเฮฮาให้กับผู้ชมต่อมาอีกกว่า 3 ปี แต่ปลายปีที่แล้วลางร้ายก็เริ่มมาเยือน เมื่อหนึ่งในทีมงานที่ถือเป็นตัวสร้างสีสัน และเป็นการกลับมาดังอีกครั้งของโรเบิร์ตสายควัน หลังจากที่แทบจะจบชีวิตในวงการไปแล้ว ซึ่งก็ต้องมาจบชีวิตจริง ๆ ไปด้วยโรควัณโรคปอด หลังจากที่ได้กลับมารุ่งโรจน์อีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่ ถัดมาไม่เท่าไหร่ บอลเชิญยิ้มหัวหน้าทีมก็ออกมาตั้งโต๊ะแถลงข่าว ถึงการเลิกใช้ชื่อบริษัทฮาไม่จำกัดในการรับงานคอนเสิร์ต ซึ่งก็สร้างความงุนงงและสงสัยให้กับแฟนๆ ว่ามันมีอะไรในกอไผ่หรือเปล่า และรายการยังจะอยู่ต่อไปอีกไหม แต่เรื่องก็ค่อยๆ เงียบหายไป จนมาโป๊ะเชะเอาในวันที่ 7 มกราคมนี้เอง ว่าต่อไปนี้จะไม่มีรายการบริษัทฮาและแก๊งจอมซ่าทั้ง 6 อีกแล้ว แม้ว่ายังอาจจะมีการรวมตัวกันของแก๊งเดิม แต่คงใช้ชื่อเดิมไม่ได้ เพราะชื่อของบริษัทฮาเป็นลิขสิทธิ์ของ Sense Entertainment ไม่ใช่ของบอลเชิญยิ้มแต่อย่างใด อย่างไรก็ดี พวกเขาทั้ง 6 ได้ยกก๊วนไปทำรายการใหม่ที่ช่อง Workpoint มาสักพักหนึ่งแล้ว โดยใช้ชื่อรายการว่าขบวนการโจ๊กเกอร์ และบอลเชิญยิ้มจะใช้ชื่อวงในการเล่นคอนเสิร์ตอย่างเป็นทางการว่าโจ๊กเกอร์แฟมิลี่ และต่อไปนี้จะไม่มีพวกเขาในชื่อเดิมอีกต่อไป ปิดรายการตลกสุดสนุกและสุดกวน บริษัทฮาไม่จำกัดให้เหลือเพียงตำนานและความทรงจำตลอดไป ใครที่ยังชื่นชอบในตัวของพวกเขาก็ไปติดตามผลงานในชื่อใหม่กันได้เหมือนเดิมนะครับ Joker Family